ทยากรนะคะ แล้วก็สวัสดีเพื่อนครูทุกท่าน ดิฉันนางสาวน้ำตาลทรัพย์ที่พึ่ง จากโรงเรียนสัตยาใสค่ะ ก่อนอื่นก็จะขอบอกบริบทของโรงเรียนก่อนนะคะ บริบทของโรงเรียนเราเนี่ยมันเป็นการเสริมสร้างอุปนิสัยพอเพียงของเด็กอยู่แล้ว คือที่โรงเรียนของเราเป็นโรงเรียนประจำ ก็คือจะให้นักเรียนอยู่ตลอดระยะเวลาหนึ่งเทอมเราจะปิดแค่สองปิดแค่หนึ่งหนึ่งครั้ง ก็คือเด็กจะไม่มีโทรศัพท์ ไม่มีเงิน ไม่มีไม่มีโทรศัพท์มาโรงเรียน ไม่มีเงินมาโรงเรียน ดังนั้นอุปนิสัยตรงนี้ก็คือ เขาจะรู้จักการประหยัดการอยู่อย่าง อย่างไม่พึ่งพาสิ่งอำนวยความสะดวกพวกนี้ และสิ่งสำคัญท่านอาจารย์ของเราก็คือท่านอาจองค์ ท่านสอนไว้ว่าสอนนักเรียนทุกคนว่าสิ่งที่นักเรียนจะทำไม่ว่านักเรียนจะทำอะไร ให้นักเรียนคิดถึงสองข้อใหญ่ๆด้วยกัน คือ หนึ่ง คิดเสมอว่าสิ่งที่จะทำนั้นมันดีกับตนเองไหม สอง สิ่งที่เราจะทำนั้นมันดีกับคนอื่นไหม ถ้าสองข้อนี้ตอบออกมาตรงกันว่าดี สิ่งเหล่านั้นเด็กทุกคนก็ควรทำ แต่ถ้ามีอย่างใดอย่างหนึ่งที่ตอบออกมาว่ามันไม่ดีต่อตนเอง หรือมันไม่ดีต่อคนอื่น สิ่งนั้นก็ไม่สมควรทำค่ะ ซึ่งสิ่งเหล่านี้อาจารย์สอนมานานแล้วค่ะ ก่อนอื่นก็ขอเข้าสู่เรื่องที่จะสอนนะคะ การสร้าง
เดี๋ยว ก่อนนะครับขออนุญาตขัดครับ แผนนี้จะสร้างอุปนิสัยอะไรครับ
แพรนี้จะสร้างอุปนิสัยคือ หนึ่ง การมีน้ำใจเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ การคิดเป็นทำเป็น การแก้ไขปัญหาได้อย่างสมเหตุสมผล แล้วก็การยอมรับความคิดเห็นของผู้อื่นค่ะ
ยากมากเลยครับ
ค่ะ เดี๋ยวอาจจะฟังดูเยอะ แต่เรามาดูมาดูก่อนนะคะว่าเป็นยังไง ก็คือเราจะสอนเรื่องแรงลอยตัวกับแปลงปลูกผักลอยน้ำ ซึ่งสองเรื่องนี้มันจะผนวกกันได้ยังไง เนื่องจากว่าสถานการณ์ของโรงเรียนเราเมื่อปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบสาม เราเกิดน้ำท่วม แล้วเกิดปัญหาการอยู่กินอาหารเครื่องดื่ม เราก็เลยมีการคิดเรื่องศูนย์การเรียนรู้บ้านแพขึ้นมา ตัวนี้แปลงปลูกผักลอยน้ำเนี่ยเป็นโครงการหนึ่งที่อยู่ในศูนย์การเรียนรู้บ้านแพ พอมาปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ก็เกิดปัญหาหนักที่จังหวัดลพบุรี เกิดน้ำท่วม เราจึงคิดโครงการพวกนี้ขึ้นมาในศูนย์การเรียนรู้ของเรา ซึ่งมีทั้งหมด ห้าถึงหก โครงการด้วยกัน แต่วันนี้จะยกโครงการนี้ขึ้นมานะคะ อันดับแรกเรื่องนี้คือเด็กชั้นมัธยมหนึ่งเนี่ยเขาเรียนเรื่องกับแรงเรื่องเกี่ยวกับเรื่องแรงลอยตัวและแรงพยุง เราจึงมีความคิดว่า เราก็พูดกับคุยกับนักเรียนว่าเราจะเอาเรื่องนี้ไปทำให้เกิดประโยชน์อย่างไรได้บ้างแล้วเราก็พูดกันว่า เราเคยประสบปัญหาเรื่องน้ำท่วมมาแล้วแล้วนักเรียนตอนประสบปัญหาน้ำท่วมเนี่ยนักเรียน ประสบปัญหาอะไรบ้างมีปัญหาอะไรบ้างที่เกิดขึ้นนักเรียนก็จะตอบมาว่ามี เรื่องด้านการอาหาร การเดินทางเครื่องนุ่งห่มที่อยู่อาศัย คำถามพวกนี้เป็นคำถามที่ครูกระตุ้นเพื่อที่จะสอนเรื่องการทำแพลอยน้ำเพราะมันเกี่ยวกับวิทยาศาสตร์ของเราคือการลอยตัว ดังนั้นครูจึงตั้งคำถามกระตุ้นอันนี้คือขั้นตอนการการสอนนะคะคืออันดับแรกเราเราตั้งคำถามกระตุ้นความคิดของนักเรียนก่อนเพื่อโยงเข้าสิ่งที่เราต้องการให้นักเรียนเรียนรู้ คำถามต่อไปเด็กเด็กเขาก็จะตอบว่าการเดินทางอาหารเครื่องนุ่งห่มสิ่งเหล่านี้เราก็จะถามว่าแล้วอะไรล่ะที่มันสำคัญที่สุดที่เราต้องการในยามที่เราเกิดภาวะน้ำท่วมเด็กเขาก็ใครๆก็จะต้องตอบอยู่เสมอว่า อาหารแน่นอนเพราะคนเราไม่สามารถขาดอาหารได้อาหารและน้ำดังนั้นมันก็เริ่มที่จะเข้าโยงใย ไปเรื่องของที่เราจะตั้งใจให้นักเรียนทำแล้วจากนั้นเราก็ถามต่ออีกว่าและอาหารที่บริโภคขนาดประสบภัยน้ำท่วมเนี่ยมีอะไรบ้างล่ะนักเรียน เขาก็จะตอบแน่ๆเลยอาหารกระป๋อง มาม่าอาหารแห้ง เราก็เอ๊ะมันเริ่มเข้าของเราเราก็โยงอีกแล้วถ้าเราต้องการกินผักสดและนักเรียนเราจะทำยังไงนักเรียนบางคนเขาตอบเลยไปซื้อที่ไปซื้อสิครูอ่ะ ไปซื้อได้ยังไงลูกในเมื่อภาวะน้ำท่วมเดินทางก็ไม่ได้เด็กก็เริ่มคิดละเอ๊ะเราจะทำยังไงครูก็กระตุ้นอีกว่าเรามีวิธีไหมที่จะได้ทานผักในเวลาน้ำท่วมอีกเด็กก็เริ่มคิดว่าเราก็ปลูกสิครูอ่าปลูกได้ไงลูกปลูกกับอะไรเด็กก็จะตอบว่าปลูกกับดินไงคะอ่าถ้าปลูกกับดินน้ำมาน้ำก็ท่วมหมดถูกไหมคะทีนี้แล้วเราก็กระตุ้นถามเขาอีกว่าเราจะมีวิธีการปลูกแบบไหนไหมที่ทำให้น้ำท่วมแล้วผักเรายังอยู่เด็กเขาก็เริ่มคิดเพราะเราเขาเรียนเรื่องแรงลอยตัวมาแล้วเขาก็เริ่มคิดแล้วว่าเอ๊ะแล้วถ้าเกิดว่าเราเอา พวกวัสดุที่มันมีแรงลอยตัวมาทำเป็นแปลงผักแล้วมันสามารถพอน้ำมาแปลงผักของเราก็ลอยขึ้นมาได้ อย่างเงี้ยทีนี้จากนั้นเมื่อเด็ก เข้ามาตรงจุดแล้วเราก็เริ่ม ถึงขบวนการขั้นตอนการให้เด็กเริ่มลงทำลงมือทำอันดับแรกเราก็ต้อง ให้เด็กลองคิดก่อนว่าใช้ความรู้เมื่อเราให้ความรู้เรื่องแรงลอยตัวแล้วเด็กก็ต้องใช้ความรู้เรื่องแรงลอยตัวเนี่ยเป็นตัวมาเลือกวัตถุวัสดุในการทำ จากนั้นพอเด็กเลือกวัสดุได้แล้วตอนที่เขาเลือกนี่คือเขายังไม่เห็นนะคะเขาเลือกจากจินตนาการความคิดของเขาจากนั้นพอเลือกเสร็จแล้วเธอลองเอาวัสดุที่เธอเลือกเนี่ยมาออกแบบโดยให้แต่ละคนออกแบบคนละหนึ่งชิ้นงานพอออกแบบเสร็จแล้วให้ทุกคนนำเสนอชิ้นงานของตนเองแล้วเพื่อนๆเป็นต่างคนพอนำเสนอเสร็จแล้วทุกคนต้องมาวิเคราะห์ว่าของใครมีความเป็นไปได้ที่จะสร้างมันขึ้นมา จากนั้นพอคิดว่าของใครน่าจะเป็นไปได้และสร้างมันขึ้นมาก็เกิดการแบ่งกลุ่มนักเรียนขึ้นมา แล้วก็พูดให้แต่ละกลุ่มพูดคุยกันว่าบ้านเธอมีนี้ไหมบ้านเธอมีมีอันนี้ไหมบ้านฉันมีอันนี้นะงั้นเธอเอาอันนี้มาฉันเอาอันนี้มาก็เกิดการรวมกันอาทิตย์ต่อไปเราก็มารวมกันแล้วก็ ทำเป็น แพลอยน้ำไอ้แพปลูกผักขึ้นมาเป็นขั้นทดลองหลังจากนั้นเมื่อนักเรียนลงมือปฏิบัติทำด้วยกันแล้ว เราก็ถึงขั้นทดลองใช้ว่ามันสามารถใช้ได้จริงหรือไม่ แล้วมันก็จะมีทั้งใช้ได้และใช้ไม่ได้ใช้ได้คนที่ใช้ได้ก็ต้องไปให้คำแนะนำกับเพื่อนที่ใช้ไม่ได้ ว่าทำไมของเธอใช้ไม่ได้เธอมาดูของเราสิของเราใช้ได้เพราะอะไรมันแตกต่างกันอย่างไรหลังจากนั้นพอเราได้ทั้งหมดทั้งมวลแล้วได้สิ่งร่วมกันคิดวิเคราะห์ สิ่งที่สิ่งที่ทำออกมาจากนั้นเราก็เอาสิ่งที่เราทำออกมาได้แล้วนำไปใช้ในชีวิตจริงเพราะที่โรงเรียนของเราอยู่ติดกับคลองมีคลองบำบัดน้ำเราก็จะเอาสิ่งที่เด็กนักเรียนทำเนี่ยไปใช้จริงแล้วก็เป็นสิ่งที่อ่าเป็นศูนย์เผยแพร่ให้กับ คนอื่นที่มาเยี่ยมชมโรงเรียนได้รับรู้หรือว่าเขาที่เคยประสบน้ำท่วมเขาก็จะกลับไปเล่าสู่พ่อแม่ชุมชนหรือสังคมของเขาที่เขาเคยประสบปัญหา ค่ะ อันนี้จะย้อนกลับมานะคะ มีท่านใด